ออกค่ะไม่สูงค่ะพ่อแม่พี่น้องก็เป็นแห้งค่ะ เจ้าไห้เจ้าสวนตองตูเลตมาเนาะ อันนี้เป็นไม้จันหอมนะครับไม้หอมนะครับเนาะตัวค่ะเป็นสวนไม้หอมที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเนี่ยแหละเฮามาใส่ยามันเนี่ยค่ะเนาะใส่ยาปันมันเฮือนมันเข้าแก่นหือมันเข้าร่อนเนี่ยแหละ อ่ามันอันนี้เอาใส่กับโมว่าแล้วถึงหมดแล้วเนี่ยครบอ่ายี่สิบสี่นาทีแล้วนี่แหละตกเป็นข้าววันหนึ่งวันเต็มมันน้ำยาก็เลยลงกันในน้ำต้นเสียงหมดแล้วนะคะนะ อ่าเสียงเข้ากับเสียงเสียงอยู่ค่ะ เขาขาก็ดีเก็บไว้จังได๋อย่าเปียวออกเถอะค่ะเนาะย้อนเปิ้ว่าย่อกล่าวอ่ะอัน เชื้อโรคว่าอันเชื้อราต่างๆที่เขาในละต้นมันน่ะก็เขาที่ปล่อยไว้จังได๋ก็เขาที่มันตัดแปดเถอะค่ะนะมาออกเถอะค่ะเนาะ อ่าทบงานกันแถมเรือนนึงเขาดีมาซับจอมหิมันแถมสองเรือนเขาดีเอาผ้ามิดมาถากด้วยนะคะเนาะว่ามันดีมี อ่านั่นหนูฮะเนี่ยอันนี้เขาต้นเดียวกันค่ะเนาะอันนี้ทำต้นนึงเนาะที่ว่า ย่ำตายเลยค่ะเนาะเขามีถากด้วยซับด้วยก็มามีร่อนมามีปี้ค่ะเนาะ ปลูกมา สิบแปดปีต่อเก้าปีก็ย่ำมีอย่างเตือนเลย ถ้าใจน้ำยาอันกอมนีหงมู่เขาขายกันได้ดีเป็นจื้อเนี่ยก็ทบงานทำกรรมค่ะ